เราเป็นกัมพูชาเขาเป็นคนไทยนี่เราไม่ใช่ก็แต่ผมว่ามันก็ต้องเท่าเทียมกันนะเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนกัน
มุมมองของเราในการเปิดเสรีอาเซียนอะเคยได้ยินใช่ไหม
ก็เคยได้ยินบ้างครับ
เราคิดว่ายังไง
นั่นก็ข้อดีครับผมในไป พอเราพอเขาเปิดอาเซียนปุ๊บเห็นเขาประกาศว่าเออเราจะไปไหนก็ได้ไปเรามีอะไร มี บัตรประชาชนอะไร ก็ดีขึ้นครับ
เราเคยเห็นกรณี
อันนี้ผม ไม่เคยเจอผมแค่เคยได้ยินแววๆแต่ผมไม่ชัดเจนนี่ถ้าสมมติว่า มันเกิดสำหรับผมอะไรผม รับไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า เราไม่มีเสรีภาพอะไรก็นั่น ถ้าเขาถูกข่มเหงอะไรมัน เจ็บ
อย่างมีคนเข้ามาทำงานเราแนะนำไหมคะ แบบคุยกันในคนกัมพูชาด้วยกันไหมคะ
แต่ ก็มีครับแต่ตอนผมกลับบ้านนะเขาบอกว่าเออทำงานที่เมืองไทยได้ดีไหมผมว่าก็ได้ดีแต่เขาอยากมา ผมว่า ถ้ามาก็ให้มาแบบถูกต้องเลยทำพาสปอร์ตทำอะไรมาเรียบร้อยพอมาถึงนี้ มันลำบากก็พอมันมีอะไรอยู่